สำหรับในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเขียนแบบไฟฟ้านะครับ เบื้องต้นด้วยโปรแกรม SolidWorks Electrical นะครับกับ Project Packaging Line Assembly ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรากลับมาที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเลือกที่ตัว Project Manager ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะเปิดไฟล์ที่อยู่หน้าจอสักครู่นะครับ ให้เรามาที่ Unarchive นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ Desktop แล้วไปเลือก select นะครับ Packaging Line Assembly จากนั้นกด Open จากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตรงชื่อโปรเจกต์จะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ที่ไว้ใช้ฝึกสอนนะครับในโปรแกรม SolidWorks Electrical แต่เวอร์ชันแรกๆเลยนะครับ เอาละทีนี้กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีหน้าต่างนะครับในการ merge library ขึ้นมานะครับ ตรงนี้แนะนำให้ใช้เป็น update data นะครับ เพราะในส่วนของการอัปเดต Data เนี่ยก็จะมีพวก symbol จากโปรเจกต์ที่เราอัพขึ้นมานะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ให้คลิกเลือก Update Data จากนั้นนะครับให้กดปุ่ม next นะครับ เพื่ออัปเดต Data ทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าตัวไหนไม่มีเนี่ยเขาจะ add เข้าไป ตัวไหนที่มีอยู่แล้วก็ do nothing นะครับ กด next ไปนะครับ ก็มีอัปเดตสายไฟดีแกนซีเมนนะครับวาโก้นะครับ กด next to finish นะครับ แล้วกด finish ทีนี้เมื่อโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง finish ขึ้นมา เขาก็จะ report ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ อย่างตรงนี้มี Center Box อัปเดตนะครับ แล้วก็มี Manufacturer Part 5 ตัวนะครับคอสพวกเคเบิลนะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็กด finish จากนั้นนะครับ กดปุ่ม yes นะครับ เพื่อเปิดโปรเจกต์ จากนั้นนะครับ กดปุ่ม yes เพื่อเปิดโปรเจกต์ เมื่อเปิดโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้มาที่นะครับ book ของ Packaging Line นะครับ จากนั้นขยายออกมานะครับ แล้วก็เขาจะมีแบบนะครับในโฟลเดอร์ของ Line Diagram นะครับจะขยายออกมาก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเรื่องเล่าของงานว่าเราจะทำอะไรกับงานนี้บ้างนะครับ ที่แบบหมายเลข3นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็น key plan ของงานว่าแต่ละตัวถูกติดตั้งบริเวณไหนบ้าง แต่ในตรงนี้เขาใช้เป็นรูปภาพ ซึ่งปกติเราจะเจอกันในรูปแบบของ drawing file นะครับ มาดูที่นี่ครับ งานนี้นะครับจะถูกแบ่ง ส่วนการติดตั้งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ โดยที่ตัว L นะครับจะแทนความหมายว่า location นะครับหรือพื้นที่นั่นเองนะครับ ก็จะพบว่ามีอยู่ 3 location L1 คือเป็นตู้หลัก main electrical enclosed นะครับ ซึ่งเราจะทำงานกันที่นี่นะครับ แล้วก็ตู้ 2 นะครับเป็น pallet dispenser คุณจะเห็นว่าอยู่ใน book นี้นะครับ และตู้ 3 main conveyor นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทำนะครับ เอาละทีนี้เรารู้เรื่องส่วนของงานแล้วนะครับ คือในงานนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมีการเพิ่มในส่วนของมอเตอร์ แล้วก็อุปกรณ์บางส่วนเข้าไปนะครับ เป็นส่วนของงานต่อขยายนะครับ ให้กับตัว main conveyor ตัวนี้นะครับ ทีนี้ให้เราปิดนะครับ ในส่วนของ overview ตัวนี้ไปนะครับ เลือก close ไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาวางแผนก่อนนะครับ โดยการใช้งาน block diagram นะครับ